ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 127 กันแล้วนะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม พูดที่อะไรของมันวะ ถ้าแกฆ่าพวกเรา แกได้ติดคุกหัวโตแน่ อย่าบอกนะว่าเขาจะฆ่าพวกเราทั้งหมด แล้วถ้าฉันทำให้มันดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ พยานหลักฐานก็ไม่มี ใครจะมาจับฉันได้ ไปกันเถอะ เรื่องที่เหลือไม่เกี่ยวกับพวกเราแล้ว โทษทีนะที่ลากเธอมาพัวพัน พวกเขาจะตกหน้าผาแล้ว ไม่ตกสบายใจได้ ดีแล้ว ดีแล้วค่ะ บนรถมีคนตั้งมากที่อยู่ชุมชนเดียวกับฉัน เกิดเรื่องอะไรขึ้นฉันคงรู้สึกไม่ค่อยดี พวกเขาทำกับเธอแบบนั้นยังเป็นห่วงลงอีกเหรอ คนเราก็แบบนี้แหละค่ะ จะให้ทุกคนควบคุมสติไว้ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้หรอก อีกอย่างเราสองคนก็ปลอดภัยดีไม่ใช่เหรอ ผู้หญิงคนนี้ไม่มีสายใยกรรมเลวเลย แต่ว่าโจรยังอยู่บนรถ ฉันว่าคนบนนั้นคงไม่โชคดีนัก เอาของมีค่าออกมาให้หมด พวกแกทำให้ฉันสูญเสียลูกน้องไปคนหนึ่ง พวกแกต้องชดใช้ แต่เมื่อกี้พวกเราช่วยคุณนะ เอาแล้ว ฆ่าแล้ว กรี๊ด ทำได้ยังไง ทำตัวให้มันดีๆ ให้ความร่วมมือ ไม่อย่างนั้นจุดจบจะเป็นแบบนี้ เธอจะไปไหนเหรอ บ้านฉันอยู่ที่มณฑลหลงโจวข้างหน้านี้เอง เดินไป2 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว นายล่ะ พื้นที่ที่โอหยางหัวคุมอยู่ก็คือมณฑลหลงโจว ขึ้นมาเดิน2 ชั่วโมงมันวุ่นวายเกินไป นะ นายจะทำอะไรแบกฉันไปเหรอ แต่ว่าแบกฉันเดินมันจะยิ่งไม่ยิ่ง ฉันจะส่งเธอกลับบ้านไม่เหนื่อยหรอก เอ๊ะ กรี๊ด ไวอย่างกับหมาควบ ฉันส่งเธอกลับบ้านเธอต้องช่วยฉันหนึ่งอย่าง ช่วยอะไรเหรอ บอกฉันมาว่าที่มณฑลหลงโจวโอหยางหัว คนของตระกูลโอหยางกำลังทำอะไรอยู่ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 127 นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม